สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาหาเงินออนไลน์นะครับก็เป็นการอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับก็แอปนี้นะเปิดมานานแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตการถอนเงินในแอปนี้กันด้วยนะครับว่ายังสามารถถอนได้อีกหรือไม่นะครับผมนะเพราะว่าแอปนี้ก็อย่างที่ผมรู้ก็คือว่ามีการสุ่มจ่ายเงินนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมก็อยากทราบว่าบัญชีของผมตอนนี้นะครับยังสามารถถอนได้อีกหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเรามาอยู่ในแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า ไทยเดลี่ นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันสีม่วงม่วงอันนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปวันนี้จะมาอัปเดตการถอนเงิน ว่ายังถอนได้อีกหรือไม่ เพราะว่าแอปนี้มีการสุ่มจ่ายนะครับ ผมก็อยากทราบว่าบัญชีของผมตอนนี้นะยังถอนได้หรือเปล่าหรือว่ามีการสุ่มจ่ายแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็เช็คอินนะครับได้มาอยู่ที่ สิบห้า คะแนนตรงนี้ทุกคนนะ สิบห้า คะแนนจากการที่เราเช็คอินนะครับ ก็เป็นการหาคะแนนง่ายๆทุกคนเนาะก็ที่เหลือคือการหาคะแนนจากการที่เรานั้นไปอ่านบทความนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกบทความที่เราต้องการที่จะอ่าน อย่างเช่นตอนนี้ราคาทองคำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้นะครับ ปรับเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็น ห้าหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห ใครที่มีทองคำเก็บอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ อือหือ ก็ตามนั้นเลยทุกคนนะ โอเค ทุกคนนะ เมื่อกี้ก็ได้มาอยู่ที่ สิบสอง คะแนนจากการที่เราอ่านบทความเมื่อกี้นะ แล้วก็อันนี้ก็ทำภารกิจสำเร็จก็กด get แล้วก็รับเหรียญไปนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญด้วยกันนะครับ ส่วนต่อมานะ เดี๋ยวเราจะมาถอนเงินกันนะครับ มาที่คำว่าบัญชีนะครับ แล้วก็ ไปที่คำว่าแลกเงินนะ เพราะว่าผมมีคะแนนครบอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง คะแนน หรือเท่ากับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทจุดห้าสิบสตางค์ด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ผมก็นะครับผมจะทำการกดแลกเงินนั่นเองนะครับ กดคำว่าแลกเงินนะครับ แล้วก็จากนั้นกดที่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะแลก แล้วก็เลือกบัญชีที่เราต้องการที่จะถอนเงินก็คือ Truemoney Wallet ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่าถอน แล้วก็ยืนยันยืนยันการถอนเงิน กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ทำการเลือกรูปภาพ ทั้งหมดที่มีรถยนต์ คลิกยืนยันเมื่อเลือกครบแล้วก็คือตรงนี้ถ้าเราเลือกครบแล้วที่มีรถยนต์นะครับ เป็นการ แก้แคปชั่นนะครับ ว่าเราไม่ใช่บอทไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ กดยืนยันการแลกรับนะครับ ได้หรือเปล่านี่ทุกคนนะถ้ามันขึ้นแบบนี้เนาะ รู้สึกว่าเหมือน fail หรือประมาณว่าถอนไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำการเข้าแอปใหม่นะครับผมนะเข้ามาใหม่แล้วก็จะทำแบบเมื่อกี้นะอันนี้คือวิธีแก้ของผมนะถ้าหากว่ามันขึ้นแบบนี้ไปแลกเงินใหม่แล้วก็เลือกเรียบร้อยกดถอนใหม่แล้วก็ยืนยันการแลกรับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็เลือกถังดับเพลิงนะครับเป็นการแก้แคปชั่นเช่นเดียวกันนะครับผม พอเราเลือกหมดแล้วก็คือกดยืนยันแล้วก็ยืนยันการแลกรับนะครับนี่ทุกคนนะก็สามารถที่จะถอนได้นะ ถึงแม้ว่าเรานั้นสามารถถอนเงินได้แต่เราก็ยังไม่ทราบว่าเงินจะเข้าบัญชีหรือเปล่านะตรงนี้เราก็ต้องรอ ให้ทางระบบนั้นทำการโอนเงินเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet ของเรานะครับซึ่งตอนนี้ก็มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท หรือมีคะแนนอยู่ที่ สองแสน ไม่ใช่ สองแสน ที่ สอง สอง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ทุกคนอ่ะมีเงินเข้ามาทุกคนนะหมายความว่าเงินเข้ามาตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะถอนเงินได้อีกนั่นเองนะครับผมในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะก็นะของผมก็บัญชีผมก็ยังไม่ได้ถูกจำกัดการถอนเงินหรือยังไม่ได้ถูกสุ่มการถอนเงินทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าไทยเดลี่นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ